สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษนะครับผม คลิปเมื่อวานนะครับผมที่ว่า ซาซานะครับพอดีเมื่อวานเมื่อยๆครับก็เลยบ่ค่อย บ่ค่อยสิขับเร็วขับแรงปานใดครับเมื่อวาน เพราะว่าค่ำแหละรู้สึกว่าล้าล้าจากงานแรงครับเมื่อวานนี่ก็เลยขับเซาที่ได้ครับมื้อนี้ก็เลยให้น้องเพิ่นมา ขับรถให้นะครับผมมา รีวิวให้นะครับอิซูซุคันเมื่อวานนะครับ เอ็น ที ห้าห้าสี่นะครับผม ห้าห้าสี่ยางไม้สี่เส้น เฮ้ยบ่แม่นยางไม้สี่เส้นโทษทีครับยางไม้ล้อหลังนะครับยางไม้ข้างหลังยางหน้าเป็นยางเดิมนะครับผม มื้อนี้ก็เลยมารีวิวให้เบิ่งใหม่อีกรอบนะครับผม ปีหกศูนย์นะครับเอกสารเล่มชุดโอนครบครับผม ตามสภาพนี่ครับผม ดันเกียร์สองกับค่อนข้างจะเร็วไปอยู่ครับผม นี่ดันเกียร์หนึ่งนะครับผมหนึ่งให้ แต่ถ้าไถไถเกียร์สองก็โอเคนะครับผมไถเกียร์สองกำลังพอดี หมู่บ้านค่อนข้างจะเมื่อยครับผมเมื่อยๆก็เลยบ่ได้ขับรถ แรงขับรถไวนะครับผม เห็น อ่า เห็นพี่ๆเพิ่นคอมเมนต์มาเป็นหยังคือขับค่อยแท้ขับช้าแท้เนาะ ครับคือบ่ค่อยได้เหยียบคันเร่งแรงก็ประมาณนี้ครับผม มื้อนี้ก็เลยอ่ะ มาให้น้องเพิ่นขับนะครับผม ห้าห้าสี่เดี๋ยวเบิ่งกันยาวๆเบิ่งกันโดนๆนะครับผม อิซูกิครับผม อุปกรณ์สองชิ้นครับผมด้านหน้ากับฐานหลัง ผานหลังเป็นผานตาสร้างนะครับผมผานกระทู้ตาสร้างสองสี่ห้าหกเอฟนะครับผมเป็นผานห้าร้อยสิบสี่ ระบบเกียร์ก็จะเป็นเดินหน้า แบบเกียร์นะครับผม ถอยหลังแบบเกียร์เปลี่ยนทิศทางใต้พวงมาลัยนะครับผม เดินเกียร์ดีอยู่ครับผม เกียร์บ่มีหลุด ระบบ โฟร์วิล ใช้งานได้ปกติครับผม น้ำบ่ดันบ่ไอสามารถเบิ่งคลิปอ่า เพิ่มเติมได้คลิปของเมื่อวานนะครับผมคลิปของเมื่อวานนี้ หางเหิงบ่มีกระตุกครับ ราคาก็ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทพอๆกับ อ่าคูโบต้าสามสิบหกแรง สามหกมันก็สิได้รถน้อยนะครับสามหกมันก็จะเป็น อ่าเครื่องสามสูบนะครับผมบอดี้ก็จะน้อยกว่าส่วนตัวนี้เป็นเครื่องสี่สูบ สี่สูบห้าสิบสี่แรงม้านะครับผม เป็นรถญี่ปุ่นที่น่าใช้อีกค่ายหนึ่งนะครับผม อะไหล่ก็ บ่ถึงกับว่าหายากนะครับอะไหล่ก็ถือว่าในโลกออนไลน์ Shopee Lazada ก็มีนะครับผม Shopee Lazada ก็ถือว่าอะไหล่ก็หลายอยากได้ตัวใดก็ ค้นหาก็สิมีอยู่ครับผม คันนี้เก็บสีทั้งคันนะครับ ตาม ที่เคยแจ้งไปนั่นล่ะครับผม เคยรถเคยเก็บสีทั้งคันเจ้าของเดิมเพิ่น ไปซื้อรถศูนย์ พอดีซื้อมาลูกเมียบ่มักนำนะครับผมลูกเมียมักสีส้ม มักคูโบต้าเลยได้ขายออก เดี๋ยวรับโทรศัพท์สักคราวนะครับพี่น้องกับเบิ่งคลิปยาวๆไป อ่าโทษหลายๆครับพี่อ่าโทษหลายๆครับเมื่อกี้ลูกค้าโทรมา หารถขุดนะครับรถแมคโครหาสองตัน ตอนนี้แมคโครครับผมเหลือแต่คูโบต้าห้าจุดห้าตันนะครับผม เพื่อท่านใดสนใจคันนี้ครับ เป็นรถเก่านอก อ่าแต่คลิปนี้มาเบิ่งอิเซกิก่อน มาเบิ่งการเฮ็ดงานอิเซกิ จัดให้ตาม คำเรียกร้องนะครับ รถก็กำลังแรงมาดีอยู่ครับ เครื่องยนต์ก็ถือว่าโอเคดีอยู่ กันหน้าพันหลังเหล่มชุดโอน ปีหกศูนย์จดทะเบียนสิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบมั้งถ้าผมจำบ่ผิดนะครับผม สำหรับท่านใดที่ตั้งงบไว้บ่สูงอยากได้รถใหญ่ ไปหม้างป่าหม้างโพนเฮ็ดงานเฮ็ดไร่ งานไถงานดัน อันนี้คือครับเกียร์สองนะครับผม เกียร์สองนี่จะค่อนข้างจะเร็ว นี่ครับผม แต่ว่าถ้างาน งานดันก็สิบ่ปานใดนะครับสำหรับเกียร์สองนี่ งานดันก็จักเป็นเกียร์หนึ่งซะ เกียร์หนึ่งไฮเนาะ หรือถ้าดันหนักๆก็เป็น zero แต่งานไถก็ หนึ่งไฮสองไฮแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตามความเหมาะสมครับผม ถ้างานดันบ่หนักก็ เป็นสองไฮก็โอเคอยู่งานปรับ งานที่เป็นเกียร์ อ่า เกียร์ให้ smooth เกียร์สองไฮก็กำลังโอเค แต่ถ้าเป็นงาน งานดันที่เป็นงานทอยดินก็ ค่อนข้างจะ จะไปบ่ค่อยไหวปานใดนะครับ ถ้าเป็นสองไฮเป็นหนึ่งไฮกำลังเหมาะสม ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ตามความเหมาะสมนะครับผม อยู่ที่ความเหมาะสม เกียร์ทุกเกียร์ใส่ได้หมดบ่จำเป็นต้องหนึ่งไฮสองไฮหรือ zero สาม low ครับผม ตามความเหมาะสมของหน้างาน อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม สนใจกับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม นะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม นะครับผม โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ รถไถมือสอง อุปกรณ์การเกษตร ราคา บ่สูงนะครับผม มีถูกมีแพงปะปนกันไปแล้วแต่สภาพนะครับ แล้วแต่งบประมาณของลูกค้าพยายามจัดหาซื้อเข้าหลายๆราคานะครับผม บางท่านมาหารถงามก็มี บางท่านหาใช้เงินก็มี ถูกก็ดี ว่าแต่เราเอาไปแล้วใช้งานบ่เดือดร้อนนะครับผม บ่เดือดร้อนกระเป๋าเจ้าของ บางคนอยากได้รถงามแต่ติดหนี้ติดสิน ไปบ่ไหว ก็เดือดร้อน เอาตามงบที่เรามีครับ ครับประมาณนี้ครับผม ยี่ห้อใดก็ดีหมดครับผมอยู่ที่ความมัก อยู่ที่ความมักความความพอใจของผู้ซื้อ นะครับผม แต่ก็งบประมาณของผู้ซื้อซื้อไปอันใดสบายใจอันใดบ่เดือดร้อน จัดโหลดครับพี่น้องครับผม คลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมฝากไว้อีกขั้นหนึ่งนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท อิเซกิ NT ห้าห้าสี่ นะครับผม หาสี่แรงมาสี่สูบแต่บ่มีเทอร์โบนะครับผมรุ่นนี้สิบ่มีเทอร์โบออกจากโรงงาน ครับผมขอบคุณทุกท่านครับขอให้เฮงๆรวยๆครับผมบ่เจ็บบ่จนจากใจ พีซีแทรกเตอร์ครับผมสวัสดีครับผม